เอามาก็มาเปิดกันต่อเลยดีกว่า ก็สวัสดีครับผมวันนี้เราก็มาอยู่กับเจ้าพ่อหน้าแตกกันในเกม Line Rangers Thailand กันอีกแล้วนะครับซึ่งวันนี้ผมก็จะมาเปิด Gacha กันใน part ที่ เก้าสิบหก กันแล้วนะครับ เย้กูพร้อมหน้าแตกแล้วเว้ย โอ้โหนี่กูตะโกนลั่นบ้านพ่อแม่กูไม่ออกมาตบก็ถือว่าดีเลยนะเนี่ย เออตะโกนสลั่นเลยกูซึ่ง ไอ ดี ไลน์ ที่พวกคุณเห็นอยู่ด้านบนนี้นะครับก็จะเป็น ไอ ดี ไลน์ ของผู้ชมทางบ้านที่เขาฝากรหัสมาให้ผมเปิด Gacha กันส่วนด้านล่างก็จะเป็น Facebook และ FanPage ของผมนั่นเองก็สามารถที่จะเข้าไปกดไลค์เพจและก็กดติดตามที่ Facebook หรือจะเป็น add เพื่อนก็ได้นะครับผมรับเพื่อนทุกคนถ้าคุณทำดีคุณก็อยู่ต่อถ้าคุณทำถอยสถุนเสื่อมโทมโทมอันนั้นมันเกี่ยวกับไอ้พวกหน้าพังอะไรพวกนี้ไม่ใช่เหรอวะมันไม่ได้เกี่ยวกับไอ้พวกนิสัยนี่เออก็ประมาณนั้นนะครับถ้าคุณทำดีคุณก็ได้อยู่ต่อถ้าคุณทำไม่ดีคุณก็โดนกดบล็อกไปไม่ใช่ผมเฮฮาไปแล้วก็มาเลิ้งเกริมอะไรประมาณนั้นนะครับกูจะฆ่ามึงทิ้งกูแทงแม่งเลย <laughs> อันนั้นก็โหดไปนะครับผมก็แค่จะตักเตือนเฉยๆนะครับไม่ได้มีอะไรมากมายนะและต่อมานะครับผมผมเองก็อยากจะแนะนำร้านขายเกม Steam ในราคาถูกนะครับเชื่อใจได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ชื่อร้านของเขาก็คือ Panda Lamon นั่นเองนะครับผมหรือจะเป็น ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช แพนด้าลามอน ตามนี้นี่เองนะครับผมก็อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดแชร์และช่วยกันอุดหนุนเกมแท้กันเยอะๆนะครับและสิ่งสุดท้ายนี้นะครับผมถ้าพวกคุณชอบวิดีโอนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และก็คอมเมนต์เกี่ยวกับคลิปก่อนที่จะเม้น ไอ ดี ไลน์ ของแต่ละท่านลงไปและอย่าลืมไปชวนเพื่อนๆให้มาดูคลิปของผมนะครับเพื่อนของคุณอาจจะชอบและอาจจะกด Subscribe ให้ผมก็ได้นะครับกดกดไปเถอะมันไม่เสียตังค์นะแต่ผมก็ขอไม่บังคับกันละกันถ้าคุณชอบคุณก็กดถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องกดแค่นั้นเองนะส่วนใครสัก สองสาม คนเนี่ย สองสาม คนนี้แม่งโคตรน้อยเลยเนี่ยที่กำลังรอให้ผม cast เกม Breakout นะครับหรือว่าเป็นเกมออนไลน์หรือออฟไลน์เกมอื่นๆเนี่ยก็อยากจะให้รอต่อไปนะครับยังไงผมเองก็รับปากแน่นอนนะครับว่ามีมาแน่นอนและเรื่อยๆด้วยแต่ช่วงนี้ผมขอเปิด Gacha เคลียร์ ไอ ดี ที่ผู้ชมเขาฝากกันเข้ามานะครับผมเองก็ขอเคลียร์ให้หมดก่อนตอนนี้ก็เหลือแค่สอง ไอ ดี นะครับก็จะหมดแล้วนะครับผมเองก็ต้องขอเคลียร์สักนิดนึงแล้วเดี๋ยวเกมอื่นๆเนี่ยมาแน่นอนถึงจะมีคนดูพันสองพันวิวเนี่ยผมก็ไม่แคร์นะครับกูจะลงแม่งถี่พูดเลยนะถ้าว่างนะครับอะไรประมาณนั้นนะฮะพอดีได้กำลังใจมากเพื่อนผมเขาก็บอกมานะครับก็ลงลงไปเถอะนะได้ตังค์เหมือนกันแต่ถือยังไงผมเองก็แอบน้อยใจสักเล็กน้อยนะครับที่คนติดตาม Line Ranger ไม่ยอมมาดูคลิปอื่นๆเลยนะครับก็อยากจะให้ลองลองไปดูเฉยๆนะครับถ้าคุณไม่ชอบก็ไม่ต้องดูแค่นั้นเองนะถ้าคุณชอบคุณก็รอดูต่อไปผมเองก็อยากจะบ่นแค่นี้แหละก็เข้าไปเปิด Gacha และตบหน้าตัวเองกันเลยดีกว่าครับ เหมือนเดิมนะฮะ PLATINUM ห้าตัวแถมฟรีอีกหนึ่งตัวเปิดได้ห้าดาวถึงเจ็ดดาวนั่นเองใช้ Ruby ทั้งหมดหนึ่งร้อยห้าสิบเม็ดนะครับกฎในการเปิดของเขาก็คือพอเป็ดหันหน้ามาเนี่ย กดข้ามแม่งเลยนะครับก็กดไปครับหนึ่งร้อยห้าสิบ Ruby มากูคึกนะเวลาตบหน้าทีไรผมเองก็จะคึกแปลกๆด้วยสงสัยตบแล้วนิสัยมันจะเปลี่ยนหรือเปล่าวะ นี่คนหรือตัวอะไรวะเนี่ยตบหน้าแล้วนิสัยเปลี่ยน <laughs> กดตกลงไปครับอ้าวตกลงสิเออกูกดจนเมาส์จะพังแล้วเนี่ยรอเป็ดหันหน้ามามันเป็ดเหรอวะเนี่ยอือกดปั๊บโอ้ พระราชาเจมส์ หกดาวมึงเปิดมาก็หกดาวเลย เฮ้ย ไอตัวไทยหน้า แม่งเอ้ย เจ็บหน้าอีกแล้วกูหนึ่งสองสามอืม มาตัวต่อไปกันเลยไม่ต้องไปบ่นมันเป็นแค่ความเจ็บเพียงเล็กๆน้อยๆนะครับตัวต่อไปเลยครับ ปั๊บโอ้ย หกดาวโผล่มาอีกแล้วแถมเป็นตัวใหม่ที่ทำให้ผมอิจฉาด้วยนะครับเพราะว่าตัวนี้เหมือนตัวมันจะเป็นเอฟเฟกต์อะไรแปลกๆนะมันจะมีสายฟ้านะครับเดี๋ยวยังไงเปิดเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะให้ดูก็จะเป็นลูกเทวดานั่นเองโอ้โหตบหน้าอีกแล้วกู สุดๆไปเลย part นี้นะครับหนึ่งสองสามอืมอุ้ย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  ตบทีหูฟังปิวนะครับอะไรมันจะทรงอานุภาพขนาดนั้น นี่กูกะตบแบบไม่เกรงใจหน้าตัวเองเลยหรือไงเนี่ยอือหือมือแม่งทรยศหน้าตัวเองแท้ๆนะครับตัวต่อไปครับ ปับโอ้ยไอ้บ้า หกดาวอีกแล้ว ฮันนี่น้องใหม่ แล้วแม่งเป็นตัวที่แบบอืม โอ้โหสุดยอดไปเลยเปิดตอนเป็ดหันหน้ามานะครับแต่ยังไงก็ถือว่าเป็นระบบสุ่มแล้วก็ดวงคูณสองนั่นเองนะครับก็คงไม่ได้อยู่กับทิกเทิกอะไรหรอกนะเอานะฮะก็ตบหน้าเหมือนเคยนะครับได้หกดาวก็ตบหน้าตัวเองหนึ่งทีนะบ้าๆบอๆอยู่เงี้ยแหละกู แต่อยากจะเตือนน้องๆนะครับอย่าไปทำตามเด็ดขาดนะผมเตือนไปหลายครั้งแล้วนะครับก็อย่าไปทำตามถ้าใครทำตามเนี่ยผมขอให้เป็นหมันนะครับไข่หดจูหายนะคำว่าจูคงไม่ใช่คำหยาบอะไรมากมายนะครับก็ฟังฟังดูได้หรือจะเป็นเจ้าปิกาจูน้อยอะไรประมาณนั้นนะครับก็มาหนึ่งสองสามอื้อตบเสร็จแล้วกูกดข้ามแม่ง ปับโอ้ยจีทีห้าดาว ขอบคุณที่ยังมีห้าดาวนะครับตอนแรกผมก็นึกว่าแม่งมาหกดาวสามตัวติดแล้วตัวต่อไปนี้น่าจะเป็นหกดาวรัวๆนะ โอเคห้าดาวก็ยังโผล่มาให้เห็นอยู่นะครับตัวต่อไปครับ ปับหกดาวนักเรียนดีเด่น ตัว limited ด้วย ตัวดีด้วย ไอ้เวน ไอ้ชั่ว แม่งเอ้ยกูอิจฉาแล้วกูก็เจ็บด้วย เออถ้าเปิดไอดีกูแล้วไม่ได้อย่างนี้นะมึงกูจะเอาเมาส์เคาะหัวตัวเองมึงคอยดู แม่งจริงๆเลยเจียวหกดาวอีกแล้วแม่งไม่น่าบ่นไปเมื่อกี้เลย มาไม่ต้องลีลาครับตบไปฮะหนึ่งสองสามอืม คำว่าเจ็บอะไม่ได้มีอยู่ในสายเลือดของผมอยู่แล้ว แต่แม่งปวดแค่นั้นเอง ตัวต่อไปครับ ปับชีชีโผล่มาอีกแล้ว อือหือ สุดยอดนะครับได้ห้าดาวมาสองตัวนะถ้าผมจำไม่ผิดนอกนั้นแม่งหกดาวรวด <laughs> ดวงอะไรมันจะดีขนาดนี้วะเนี่ย ก็ขอบคุณผู้ชมทางบ้านด้วยนะครับที่ฝากไอดีมาผมเปิด Gacha กันแน่นอนครับคุณจะได้ตัวดีๆและไม่ดีจากเจ้าพ่อหน้าแตกกลับไปอย่างที่เห็นเลยนะยังไงก็อย่าลืมมาบูชาและชาบูเจ้าพ่อหน้าแตกกันด้วยนะครับ อาจจะมีแบบเออของรางวัลเล็กๆน้อยๆในการเปิดให้ นี่กูเรียกของรางวัลแล้วเหรอเนี่ย ไม่เอานะครับไม่เอานะครับก็ขอแค่ว่ากดไลค์กดแชร์ subscribe กันก็พอนะก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับที่ดูคลิปนี้จนจบก็บ๊ายบายครับ